สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
ต้นนี้เป็นการตามโมกนุลานะครับ ต้นนี้นะฮะ เป็นการสร้างกิ่งสองครับที่เราเคยนำเสนอ การจัดสร้างกิ่งแบบแบบเป็นชั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมขอทบทวนตรงนิดหนึ่งนะฮะอันนี้หน้าไม้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็กิ่งหนึ่งสร้างมาแล้วนะฮะกิ่งหนึ่งสร้างมาแล้วนะคัดกิ่งซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยฮะซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยครับ แล้วก็ทำเป็นกิ่งที่เป็นชั้นๆที่ถ้าท่านจำได้นะครับ ลองเปรียบเทียบดูนี่ผมถ่ายหน้าไม้ นะวันนี้จะมาทำอะไรครับคุณมดครับ
ตัดทดกิ่งนี้ครับ
กิ่งอ่ากิ่งสองแต่เป็นกิ่งซับหน้า
ครับผม
นะกิ่งหนึ่งขึ้นซับหลัง กิ่งสองขึ้นซับหน้านะครับ เอ่อที่ตัดนั้นเพราะว่าได้ขนาด ถูกไหมครับ
ได้ขนาดได้ขนาดแล้วครับ
ได้ขนาดแล้วนะฮะต้นนี้ได้กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งห้าแล้วนะครับ
เนี่ยครับ
กิ่งหกเล่นถึงหกเลยนะครับหกหลัง นะหกฝั่งโน้นนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอตาเขาระเบิดมาแถวๆตรงนี้อาจารย์
เออนะฮะตัดวิธีตัดทำไงครับ
ก็จะตัดเผื่อไว้ก่อนนะครับ
ตัดเผื่อ ตัดเผื่อก่อนนะครับปั๊บเลยนะฮะ
เนี่ยครับ จะเผื่อ
เอ่อที่จริงแล้วจะเอาตรงไหนครับคุณมด
เนี่ยก็อยากได้ประมาณเนี่ยตรงเนี้ย ประมาณตรงเนี้ยครับ
เออให้แตกตรงนั้น
ให้แตกเนี้ยแล้วก็ทำเป็นแขนงคู่นึงมา
แขนงแขนงของซับนะครับกิ่งย่อยนั่นเอง
ครับ
กิ่งแขนงคือกิ่งซับนะครับ ให้ออกมาคู่เลย เนี่ยอย่างนี้กิ่งสี่ สี่หน้า
ครับ
กิ่งหน้านะครับนี่กิ่งหน้านะครับ เออคุณมดครับอย่างเงี้ยมันแตกมาคู่อย่างเงี้ยมันสวยนะ
ใช่เดี๋ยวผมจะต้องมาไล่ข้อตัด อาจจะตัดอันนี้ทิ้งแล้วใช้คู่นี้
เนี่ย ตัดจะตัดตรงนี้ นะเห็นไหม
เดี๋ยวจะต้องยกไปทำ
มันจะสวยครับ
ครับ อาจารย์
ถ้าถ้าเราไม่ทดเนี่ยมันจะทื่อ
ใช่ครับ
นะครับมันมันทดไปแล้วมันจะสวยมาก
บางทีเราต้องเผื่อไว้ก่อนอาจารย์อย่างตรงเนี้ยทำไมผมถึงเผื่อไว้ตรงนี้เพราะตอนนั้นมันยังไม่มีอันนี้กับอันนี้ไง
เออนั่นแหละนั่นแหละนะฮะ
แต่ถ้ากรณีถ้าไม้มันให้มาอย่างเงี้ยพอเราตัดเผื่อไว้แล้วข้างในมันสวยกว่า เราก็ต้องเอาข้างในนะครับ <laughs> ครับ
ครับ อืม นะครับเนี่ยสำคัญยิ่งนะครับตัดเผื่อไว้หน่อย
ครับ
นะครับจะสวยมากต้นนี้นะครับ บางทีมันจะเห็นเองนะ
เนี่ยแบบ
ตัวตัวที่ตั้งใจจะเอาไม่ได้แต่จะได้ตัวสวยกว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เนี่ยฮะเนี่ยฮะตัดให้ท่านดูว่าการสร้างไม้นั่นไม่ไม่ใช่สร้างไปตูมเดียว ต้องทีละนิดอย่างเงี้ย นะฮะอันอันนี้เป็น พอมาอันนี้ซับหน้า
ครับ
อ่ากิ่งนี้ก็เป็นเมนมาเป็นยอดมาพอทด
แล้ว เดี๋ยวก็ทดประมาณตรงนี้ครับ
อืม
เผื่อ
ทดนะฮะต้องทดนะครับ
เผื่อไม่เข้าใจกันครับนี่ครับ แล้วแล้วจะเลี้ยงตรงนี้เป็นเส้นเมนมาต่อ
จะทดนะครับ เมนมังหน้า
แล้วอันนี้ก็เป็นซับหลัง
ซับหลัง
ใช่
นะครับ แบบนี้
แล้วก็แล้วก็กดกิ่งเมนลงนะครับ มาตัดทดตรงนี้อีกทีนึง
อ่า
มันก็จะได้เฉียงออกมาอย่างนี้
ครับ ครับ
มันก็จะเป็น
มาหน้าหลังหน้าหลัง
มันก็จะเป็นชุดๆไปอย่างนั้นเลยครับ
เหมือนเหมือนกิ่งหนึ่งไปเลย เป็นท้องกิ่งแบบนี้นะครับ นะไม้ในลักษณะนี้นะฮะเดี๋ยวผมไล่ให้ดู นะครับ ตรงนี้เป็นกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งหนึ่งนี้ โครงสร้างขึ้นครบแล้วนะครับ นี่กิ่งเมนดึงลงมา เนี่ยครับ อันนี้หลังนะขึ้นซับหลังหน้า หลังหน้า อันนี้กิ่งเมน ส่วนกิ่งที่สองนะครับ เนื่องจากกิ่งสองทำใหม่นะฮะไม่สวยไม่ถูกใจก็เลยจะต้องมาเลี้ยงเนี่ยใช้เวลาเลี้ยงเป็นปีเลยนะครับ เนี่ยครับออกมา เอ่อออกมานี่ซับหน้าครับ พอซับหน้าขึ้นมาตรงนี้จะเป็นเมน ก็มาทดนี่จะเป็นซับหลังไปโน่นเมนจะมานี่นะฮะอันนี้ต้องตัดออกนะครับ พูดง่ายๆต้นนี้เลี้ยงกิ่งสองกับกิ่งกิ่งหกครับหกหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะสวยครับ เอาละครับก็นำเสนอไว้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยครับ พวกนี้ขายไปหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือสักต้นแล้วครับโมกหนูลาเหลือแต่ที่อยู่ในดินนะครับถ้าใครสนใจ แวะมาเยี่ยมชมได้ที่สวนบอนไซบ้านมดครับ ไม้โล่งหมดแล้วครับ